มาไหนๆเราก็ซื้อข้าวขาหมูร้านนั้นมาแล้ว วันนี้เราก็เลยจัด ข้าวมันไก่มาเลย ที่จริงร้านนั้นเขาขายข้าวมันไก่ดีนะ แต่ผมชอบข้าวขาหมูมากกว่า ข้าวขาหมูอร่อยกว่าข้าวมันไก่ ใครเป็นเหมือนผมบ้าง <laughs> อร่อยเหมือนเดิมร้านนี้ ข้าวมันไก่ ข้าวขาหมู เพราะว่าทั้งหมู่บ้านมีร้านเดียว มันก็เลยอร่อย <laughs>